อันนี้ก็เป็นร้านเครื่องเสียงของ เฮียอ้วนนะครับ เป็นลำโพง คาราโอเกะ DIY นะครับกำลังนิยมเลยตอนนี้นะขายดิบขายดีนะครับ
มันก็จะเหมือนลูกนี้แหละแต่มันแค่
เฮียอ้วนสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
แต่มันแค่คนละสูตรกัน
เดี๋ยวดู
USB driver mode.
ทั้งที่เรา
ก็เป็นลำโพงบลูทูธนะครับป้ายหลบป้ายไปหลบไปทางโน้นนี่ ป้ายหลบไปทางโน้น
AUX mode.
ได้เดี๋ยวเก็บไว้ให้
<laughs> ตัวใหญ่นะโอ้โหเนี่ยตัวใหญ่เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย โอ้โหเดี๋ยว ขอถ่ายรูปหน่อย นะครับก็มีหลายราคานะครับท่านผู้ชม ร้านนี้เขาขายเครื่องเสียงแนวลำโพงบลูทูธลำโพง DIY นะครับ ตามสั่งนะครับ หรือว่าจะเอาขนาดใหญ่แบบข้างในรูปด้านโน้นนะ ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดเลยนะ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีมาเดินอีกรอบหนึ่งตลาดเบิร์ด เดี๋ยวขอถ่ายนิดนึง เนี่ยครับตัวแดง
ช่วยลดกลิ่นอับชื้นได้ดีมาก
ได้ไม่ติดไม่ติด
Luzon. Beat the Club.
โอ้โหตัวใหญ่